สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้ บ้านท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่เคารพฝนตกบ้างหรือเปล่า โทร add ไลน์มาหาป้าแมวหรือพี่นกน้อยได้นะคะ ทักทายกันเนาะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้ป้าแมวพามาชม บอนสีสวยๆบ้านพี่นกน้อยนะคะท่านผู้ชมจ๋า ขอฝากเบอร์ก่อนนะจ๊ะโทรเบอร์นี้นะได้ทั้งสองเบอร์จ้ะ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะ วันนี้พี่นกน้อยจัดโปรนะคะท่านผู้ชมขาจัดโปรเนาะนี่นะคะ โปร อะไรอ่ะ
โละตู้ค่ะ
หนึ่งซื้อสี่ต้น
ค่ะ
ถ้าซื้อสี่ต้นค่าค่าส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทห้าต้นขึ้นไปส่งฟรีส่ง อี เอ็ม เอส ถ้าปลายทาง เจ็ดสิบบาทหรือยี่สิบบาท
บวกเพิ่มยี่สิบก็เป็นเจ็ดสิบบาทค่ะ
ค่ะถ้าปลายทางคือเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ สี่ต้น ค่าส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทห้าต้นขึ้นไปส่งฟรีถ้าปลายทางเจ็ดสิบบาทจ้ะท่านผู้ชมนี่นะคะ
ค่ะ
ตามนี้ท่านผู้ชมถ้าไม่เข้าใจก็โทรหาพี่นกน้อยนะจ๊ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูต้นไม้เลยค่ะท่านผู้ชมจ๋า ฝนก็ตกเนาะ
ค่ะ
เอาพี่นกน้อยเก็บเก็บป้ายก่อน
เก็บแล้วค่ะพี่
เก็บป้ายก่อนเนาะ
จ้ะ
อ่ามาเริ่มมาเริ่ม ตรงนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นทับทิมบูรพานะคะ
จ้า
ทับทิมบูรพาวันนี้ให้หนึ่งร้อยบาททุกต้นค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมทับทิมบูรพาสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ
ค่ะ
มีอยู่ห้ากระถางนะจ๊ะท่านผู้ชมป้าแมวมองเห็นนะห้ากระถางนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาเป็นชมพูทวีปจ้า
ชมพูทวีปให้สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋า
ค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้
เมืองใหม่
เมืองเมืองใหม่นะคะเมืองใหม่ให้หนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะ หนึ่งร้อยบาทโอ้โหวันนี้เมืองใหม่ถูกมากแล้วเหลืองๆล่ะหนู
ค่ะ เหลืองเหลืองวันชนะ
สุริ เหลืองวัชนะ
ค่ะ เหลืองวันชนะกับเหลืองสดุดีนะคะ วันนี้ก็ให้ไปที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะแล้วเหลืองสุดท้ายนู่น
สดุดีค่ะพี่
สุดีสุดีค่ะดูดี
สดุดีจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋าโอ้ยมาชินนะบัญชรกัดติสวยๆเลยเท่าไหร่จ๊ะ
ค่ะ ชินบัญชรนะคะ วันนี้เป็นโปรโลตู้นะคะ ให้วันนี้วันเดียวค่ะ ลดราคาทุกต้นสองร้อยค่ะพี่แมว
จ้ะ โอ้ยท่านผู้ชมจ๋าสองร้อยบาทซื้อสี่ต้นค่าส่งห้าสิบบาทถ้าห้าต้นขึ้นไปส่งฟรีจ้านี่เนาะท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะต่อมาด้านในเลยจ้ะ
My Love นะคะ
จ้ะ
My Love หนึ่งร้อยบาท โอ้ย
จ้ะ
ขออภัยค่ะพี่แมวขอแก้ไขนะคะ
จ้ะ
มาแก้วหน้าแดง
มาแก้วหน้าแดง
ค่ะค่ะ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทแล้วหน้าเขียวแล้วจ๊ะ
หน้าเขียวก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วต่อมา
เจ้าจักรพรรดิ
จ้ะ
มีสองต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ
ค่ะ ต่อมาเป็นนพเก้า
จ้ะ
นพเก้า ให้ไปนะคะมีกระถางเดียวนะคะพี่แมวสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะนพเก้าท่านผู้ชม ด้านนี้จ้ะ
ด้านนี้เป็นเท้ารำไพ
จ้ะ
ป้ายนะคะ
จ้ะ
สองร้อยบาทมีสองกระถางค่ะ
น้ำโดนหลัง เปียกหมดเลย
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมเท้าลำไพป้ายสวยๆนะแล้วมาเกาะเกร็ดจ้า
อันนี้ยอดมงกุฎนะคะพี่แมว
เออเออโทษโทษขอไป <laughs> ไปแล้ว
<laughs> ยอดมงกุฎสามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาทด่างสวยๆเลย
ค่ะ
เอฟ ซี นี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่จ้ะ
เทพเทวฤทธิ์ค่ะวันนี้ให้ไปที่สี่ร้อยบาทค่ะ
สี่ร้อยบาทเกาะเกร็ดจ้า
ค่ะ เกาะเกร็ดกระถางนี้หกร้อยบาทค่ะพี่แมว
จ้าแล้วก็ถางนี้ละจ้า
กระถางนี้ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทแล้วก็ถางนี้ล่ะ
ค่ะ แล้วก็กระถางนี้ก็ให้ไปที่ห้าร้อยบาทค่ะ
จ้าเอาเอาด้านในนู่นก่อนสีชมพู
ด้านในด้านในสีชมพูนะคะ
จ้า
อ่าเป็นลัคกี้ค่ะพี่แมว
จ้า
ลัคกี้หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทต่อมาจ้ะ
วาสุกรีหนึ่งร้อยบาท
จ้ะต่อมาจ้ะ
จังหวัดกระบี่หนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะแล้วด้านนี้
อ่าอันนี้
ธาตุบางแก้ว
ธาตุบางแก้ว
เท่าไหร่เอ่ย
อ่ากระถางละสามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละสามร้อยบาทเนาะเอานู่นเลยด้านในก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากพันดาวไปเลย
อ่า อ่าด้านในนะคะเป็นหมอยอดเดชนะคะไล่จากในมาเนาะ
จ้ะ จ้ะ
กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หมอยอดเดชกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าพันดาว
ค่ะ พันดาวไซส์เล็กหนึ่งร้อยบาท
จ้ะแล้วไซส์
ไซส์ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ ไซส์ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชม
ค่ะ
นางรากสดจ้า
นางลากสดป้ายนะคะวันนี้ให้ไปที่กระถางละห้าร้อยบาทมีสามกระถาง
ห้าร้อยบาทท่านผู้ชมสามกระถางท่านผู้ชมดูสิป้ายสวยๆเลยนะคะนี่นะมีสามกระถางจ้ะ
ค่ะ ห้าร้อย
โอ้ยมีสามกระถางต่อมาเป็นศิลาหุ้มทองจ้าโอ้ยนะศิลาหุ้มทองนะน่าจดทะเบียนเลยนะคะเนี่ยสีชมพูเลย
สี สีลายหุ้มทองนะคะวันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกกระถางค่ะ
อืม หนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่สวยๆเลยนะจ๊ะนี่ศิลาหุ้มทองนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ชายชนจ้า
ชายชนนะคะชายชนหนูให้ที่กระถางละสองร้อยบาทมีสี่กระถางค่ะ
สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมสองร้อยบาทสี่กระถางจ้ะแล้วต่อจากชายชนแล้วจ้ะ
ค่ะ ชายชนต่อจากนั้นเป็นดาราลายค่ะพี่
จ้ะดาราลาย
และดาราลายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทจ้ะท่านผู้ชมแล้วต่อไปจากเป็นดาราลายอันสุดท้าย
อ่าเทพเทพทรงทานนะคะพี่แมว
เทพตรงทานจ้ะ
เทพทรงทานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
จ้ะร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม เปียกฝน
ต่อที่ อ่าอะไรนะหนูก็ลืมอีกแล้ว
เอาไปต้นอื่นก่อน
อันนี้เลิศมงคล
จ้ะ
เลิศมงคลไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะเลิศมงคลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปลาวุ้นจิ้นเท่าไหร่จ๊ะปลาวุ้นจิ้นกระถางสุดท้ายเลย
เปาบุญจิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะเหลือกระถางเดียว
ร้อยห้าสิบบาทแล้วข้างๆปลาวุ้นจิ้นคืออะไรเอ่ย
ค่ะ ข้างข้างเปาบุญจิ้นตะวันทอแสงค่ะให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะพี่
ต่อมาเป็นธิดาแม่กองจ้ะ
อ่าธิดาแม่กองวันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาท
จ้ะ
อ่าอันนี้สีธนนชัยเหลือกระถางเดียวนะคะ
จ้ะ
สองร้อยบาท
จ้ะ
อ่าหนุมานครองเมือง
เอาโอ้ย จ้ะ
หนุมานครองเมืองนะคะสองร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ หนุมานคลองเมืองสองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะต่อมาเป็นนายทองเหม็นจ้า
มีสองกระถาง ค่ะ นายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นวันนี้ให้ไปนะคะพี่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะนายทองเหม็น
ค่ะต่อกันที่ นายจัน
ในการหนวดเขี้ยว
นายจันหนวดเขี้ยวค่ะพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
มีกี่กระถางจ๊ะ
มีกระถางเดียวค่ะนายจัน
แล้วต่อไปนี่ล่ะ
อ่าต่อไปนายทองแก้ว
จ้ะนายทองแก้วแสงใหญ่เดี๋ยว
ค่ะใช่ <laughs> นายทองแก้ว มีสองกระถางพี่
<laughs> อ่านายทองแก้วจ้ะท่านผู้ชมก็คุยสนุกสนานเนาะนายทองแก้วกระถางละ
เออ ค่ะ จ้ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้าแล้วต่อจากนายทองแก้วแล้วจ้ะ
อ่า ซูสีซูสีไทเฮา
ซูสีไทเฮาจ้ะ
ให้ไปที่หนึ่งร้อยบาท
จ้ะ
มีสองกระถาง
ด้านนี้ก่อนจ้ะ
อันนี้เพชรชมพูค่ะพี่แมว
จ้ะ
เพชรชมพูให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีสองกระถาง
ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบบาทสวยมากเป็นบอนกาบนะคะเพชรชมพูนะ
ค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทแล้วฮองเฮานะจ๊ะ
ฮองเฮาฮองเฮาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะแล้ว
มีสามกระถาง
เออฮองเฮาไซส์นี้สวยมากนะร้อยห้าสิบบาทแล้วต่อจากฮองเฮาสุดท้ายเลยจ้ะ
ค่ะ เทพธิดาเทพธิดาให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ จ้ะ ท่านผู้ชมค่ะป้าแมวไม่สามารถเอากล้องไปใกล้ๆได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าฝนมันหยดใส่กล้องนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ขอพี่นกน้อยดูใกล้ๆได้นะคะความสูงของเขาอะสูงเลยไม้บรรทัดไปแล้วนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็น
อานารีบูรพาค่ะไซส์ไซส์ใหญ่จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ
จ้ะ จ้ะ
ไซส์เล็กวันนี้ให้ไปร้อยห้าสิบบาท
จ้ะนี่นี่ทรงพุ่มเลย
อ่าเป็นลูกไม้ค่ะพี่แมวลูกไม้
จ้ะแต่ป้าแมวเรียกมงกุฎเพชรนะ
เหรอ
อ่ะจ้ะ
หนูให้
เท่าไหร่เอ่ย
ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมจ๋าอ่ะต้นนี้จ้ะ
ค่ะ อันนี้วิชุดา
จ้ะ
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ร้อยห้าสิบบาทแล้วต้นนี้ละจ๊ะ
เอกราชค่ะพี่แมว
จ้ะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะโอ้ยต้นนี้สวยจังเลย
สุดปรารถนา
จ้ะสุดปรารถนาสูงประมาณไม้บรรทัดได้นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
สุดปรารถนาวันนี้หนูปล่อยที่หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทแล้วก็
อ่าหนุมานออกศึกค่ะพี่
จ้ะ
มีสองกระถางกระถางละหนึ่งร้อยบาท
จ้ะหนุมานออกศึกหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ อ่าต่อไปอ่าเป็นหยกกำมะหยี่เลยค่ะพี่แมว
จ้ะหยกกำมะหยี่จ้ะ
ค่ะหยกกำมะหยี่หนึ่งร้อยบาททุกกระถางค่ะ
จ้ะแล้วในนู้น
อันนั้นคืออัมพร
จ้ะ
อัมพร วันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ ม่วงจรัสสกุลมีสองกระถาง
จ้ะ
วันนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทพี่
จ้ะม่วงจรัสสกุลนะคะเจ็ดสิบบาท
ค่ะแล้วก็อันนี้พระนารายณ์
จ้ะ
พระนารายณ์ให้กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นบอนสีสวยๆวันนี้นะจ๊ะ แสงประพัดสอนค่ะท่านผู้ชมต้นนี้นะคะเท่าไหร่เอ่ย
อ่าแสงประภัสสรสองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทนะคะแสงประพัดสอนจ้ะ
สถิร้อยเดียว
ไก่เศรษฐีก็อยู่นี่ร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมค่ะไก่เศรษฐีร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะไซส์สวยๆเลยนะนี่นะคะร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะคะไก่เศรษฐีนะคะอันนี้อะไรเอ่ยหนู
หริภุญชัยค่ะ
หริบุญชัยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะมีสองกระถางค่ะพี่แมว
จะเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเนาะ
ค่ะ
ต้นต่อไปนะ
ต้นต่อไปเป็นมนต์สวรรค์
จ้ะ
มนต์สวรรค์หนึ่งร้อยบาทค่ะ
มนต์สวรรค์อยู่ข้างๆน้ำเลยท่านผู้ชมค่ะมันรั่วไปหมดเลย
ฝนตก ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะมนต์สวรรค์เนาะแล้วสามกระถางแล้วหนู
อันนั้นเป็นสีเบญจรงค์ค่ะพี่
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ ต่อที่รัตนสิน
จ้ะ
รัตนสินไซส์นี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะพี่มีสองกระถาง
รัตนสินท่านผู้ชม
อืม
ค่ะท่านผู้ชมค่ะรัตนสินนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะมีแค่นี้แล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะหมดแล้วหมดเลยนะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
อันนี้เป็น My Love ค่ะ
จ้ะ
My Love ก็กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่
หนึ่งร้อยบาท My My Love จ้ะ
ค่ะ แล้วก็ต่อตรงนี้
อะไรเอ่ย
ตรงนี้เป็นเท้าสุรนารีนะคะมีสามกระถางหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่
จ้ะ หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ ต่อกันที่ ศรีเจริญกรุงค่ะ
จ้ะ
ศรีเจริญกรุงหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะ
จ้ะ อ่าอันนี้คุณหญิงทองม้วนนะคะ
จ้ะ
คุณหญิงทองม้วนวันนี้ให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
จากพี่แมว อันนี้เป็น อ่า สาวาลิน
จ้ะ
สาวาลินมีสองกระถางนะคะ
จ้ะ
อันนี้กับอันนี้ก็เป็นให้กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะหนึ่งร้อยบาท
มาต่อกันที่บอนกาบค่ะพี่แมว
อรุณชนะ
ใช่ อรุณชนะนะคะให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
จ้ะสวยๆเลยนะคะอรุณชนะ
จ้ะ แล้วก็มาต่อกันที่ลาหุนนะคะ ลาหุน มีสองกระถางค่ะพี่แมว
จ้ะ
กระถางละหนึ่งร้อยบาทวันนี้
จ้ะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมลาหุ่นนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อที่อันนี้นะคะ
อืม
อ่ามีสองกระถางนะคะสองกระถางนี้เรียกว่าสิริโชค
อืม จ้ะ
สิริโชคหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ อันนี้สัจธรรม
จ้ะ
สัจธรรมมีสองกระถางนะคะให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
จะทำมีสองกระถางใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะ
มีสองกระถางนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ แล้วก็อันนี้เมืองพิจิตร
จ้ะ
เมืองพิจิตรให้ไปหนึ่งร้อยบาท
อืม
นะคะ
จ้ะ
อันนี้น้ำเมืองนนท์
จ้ะ
น้ำเมืองนนท์
จ้ะ
กระถางนี้หนูให้ไปที่ร้อยเดียวพี่
ณเมืองนนท์หนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทนะ
ค่ะ น้ำเมืองนนท์ ค่ะ
นะคะท่านผู้ชม
อ่า
อันนี้เขาเหมือนจะมีป้ายมาแล้วนะเนี่ยนะคะท่านผู้ชมใบนี้คือใบล่างนะคะใบล่างนะคะนี่เนี่ยเนาะเนี่ยเนี่ยเขาป้ายมาแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม
นี่เป็นณเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชมโอ้โหราคานี้ซื้อไปเลยถึงแม้ใบนี้เขาจะหลุดแต่ว่าเขาสร้างหัวมายังไงเขาก็ต้องป้ายนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมจ๋าณเมืองนนท์นะหนึ่งร้อยบาท
อืม ค่ะ
จ้ะ
อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้กระถางนี้นะคะเป็นฟอร์มกอขอที่หนึ่งร้อยบาท
นี่นะคะฟอร์มกอหนึ่งร้อยบาท
ค่ะอันนั้นเทพเทวาเทพเทวามีกระถางเดียวก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะ หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ค่ะ มาถึง มงคลทรัพย์
ไซส์ใหญ่ๆเลย
นี่ไซส์ใหญ่นะพี่
เท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อยบาททุกกระถางค่ะ
หนึ่งร้อยบาททุกกระถางเนาะแล้วอันนี้อะไรเนี่ยหนู
ค่ะไซส์ใหญ่ อันนี้สงจังหวัดสงขลา
จ้ะหนึ่งร้อยบาท
เหลือก็ ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
อ่า แต่อันเนี้ยนะคะมันเป็นลูกไม้ใบด่าง
อืมสวยสวย
ลูกไม้ใบด่างมันเป็นความใหญ่เลยนะพี่อย่างนี้อ่าไซส์นี้ขอสองร้อยบาทค่ะ
จ้ะ สองร้อยบาทจ้ะ
ใช่ค่ะมีกระถางเดียว
จ้ะนกสุดแสวง
อ่านกสุดแสวงนะคะพี่แมวหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
จ้ะ
อันนี้ก็สีเบญจรงค์ไซส์ใหญ่
จ้ะ จ้ะเท่าไหร่
ค่ะก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่
ร้อยห้าสิบบาทเนาะ
อ่าไซส์เล็กจะหนึ่งร้อยบาท
แล้วต้นนี้ล่ะ
ต้นนี้จังหวัดศรีสะเกษหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยบาท
อ่าลูกไม้ค่ะเป็นลูกไม้
จ้ะ
เป็นลูกไม้น้ำอยู่นะพี่เนี่ยอ่าอันนี้ให้หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
หงสุวรรณ
หงสุวรรณ หงสุวรรณหนูให้เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทหงเหิน
ค่ะ หงเหินเจ็ดสิบบาทพี่
จ้ะ
แล้วก็
อะไรเอ่ย
อันนี้ทรัพย์เศรษฐีเนาะ
จ้ะ
เหลือกระถางเดียวเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
ค่ะอันนี้หงสุวรรณเจ็ดสิบบาท
อ่าต่อไปเลยจ้ะ
ค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ ทองประกายแสดพี่
จ้ะ ทองประกายแสด
หนึ่ง ใช่ค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
มีมีกระถางเดียวหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือสุดปรารถนาเนาะ
จ้ะ
จ้ะ อันนี้เท้าลำไพแดง
จ้ะ
นะมีกระถางเดียวพี่
จ้ะ
อันนี้ขอหนึ่งร้อยบาท
ค่ะเท้าลำไพแดงหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ อันนี้ก็เอกราช
จ้ะ
เอกราชหนึ่งร้อยบาทนะคะ
จ้ะ เอกราชหนึ่งร้อยบาท
จ้ะ แล้วก็อันนี้ค่ะพี่
หนุมานอมพระพา
เออหนุมานอมพระพาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทนี่นะคะท่านผู้ชม
ก็ลูกไม้ยอดมงกุฎใช่ค่ะหนึ่งร้อยบาท
ยอดมงกุฎ จ้ะยอดมงกุฎหนึ่งร้อยบาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋านี่ก็นะเป็นบอนสีพี่นกน้อยวันนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าสวยๆนะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
โทร add ไลน์ได้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า นี่นะคะเป็นบอนสีที่สวยวันนี้ฝนตกก็ขอโทษด้วยนะคะท่านผู้ชมขาขอโทษนะคะเพราะว่าบางทีก็ถ่ายไปโดนไม้กวาดโดนน้ำนะแบบนี้แหละดีค่ะเป็นธรรมชาติดีนะคะคือไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะคะท่านผู้ชมนะนี่นะคะเป็นแบบนี้สภาพแบบนี้เลยเนาะนี่นะคะท่านผู้ชมคือฝนมันตกฟ้ารั่วป้าแมวก็มาช่วยกันทำ YouTube ให้พ่อค้าแม่ค้าได้ขายบอนสีใน YouTube ป้าแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะซึ่งราคาไม่แพงเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรพี่นกนะคะท่านผู้ชม
ร้อนนี่มันเย็น
โปรวันนี้นะคะโปรหมดตู้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะโปรหมดตู้เลยนะคะวันนี้นะ
มีคนเดียว
ซื้อสี่ต้นค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทห้าต้นขึ้นไปส่งฟรีจ้าถ้าปลายทางเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมนะคะนี่นะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของพี่นกน้อยวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ป้าแมวก็ถ่ายทอดไม่สวยเลยนะเพราะฝนมันตกทุลักทุเลนะคะท่านผู้ชมค่ะขอขอบคุณในน้ำใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า